สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง Ball fammozy นะครับ วันนี้ผมนะ จะบอกว่ามันเสี้ยนคันเร่งมากเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อช่วงตั้งแต่มีโรคโควิดเข้ามาเนี่ย คือผมไม่ค่อยได้ขี่นะ คือเนี่ยจอดไปประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้ง นะครับ ก็วันนี้นะครับก็เลยจะแบบว่า อยากจะซัดให้มันหมดปอกอ่ะทุกคน อ่ะผมก็เลยจะมาทำคลิปนะทุกคนก็คืออยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเกียร์หนึ่งเนี่ย เอ่อมันรอบตัดที่ความเร็วเท่าไหร่ เกียร์สองเท่าไหร่ เกียร์สามเท่าไหร่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเกียร์สี่เนี่ยผมจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่า มันมันใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า GSXR พัน R L แปด เนี่ย รอบมันจะตัดกันที่ความเร็วเท่าไหร่ในคันเร่งแต่ละรอบนะครับ ไป
มาลุย คือเมื่อกี้นะทุกคนคือแบบว่ามันเร็วมากนะเท่าที่ผมดูเนี่ยผมจับความเร็วนะครับได้ที่ว่าเกียร์หนึ่งเนี่ยประมาณเอ่อร้อยหกสิบเอ็ดนะ แล้วก็เกียร์สองเนี่ยประมาณสองร้อย ส่วนเกียร์สามเนี่ย เออประมาณสองร้อยสามสิบเก้านะแต่ว่าเกียร์สี่เนี่ย คือเมื่อกี้มันขึ้นไปประมาณสองร้อยหกสิบห้าแล้วแบบว่า ผมไม่ไหวแล้วอ่ะมันมันมันมีรถอ่ะคือก็ต้องผ่อนแล้วอ่ะก็คือเกียร์สี่ สองร้อยหกสิบห้ายังไม่สุดนะทุกคน โอเคและความเร็วนะครับในรอบตัดแต่ละเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาขี่รถเล่นกันต่อเลยดีกว่า
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเออมัน มันแบบว่าค่อนข้างจะอึดอัดนะ เราต้องปลดปล่อยกันบ้าง แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ทุกคนทำตาม ไม่อยากให้ใครทำตามเลย เนาะทุกอย่างนี่มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะอันนี้ยอมรับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย